อะไรคะ
หวังแกงเหลือ เจอหน้าป้าไปงาน
มาจากไหนอะคะ
มาจากมณฑลตุงยัง
ชื่อหวังแกงเหลือ
แกงลูกเขือหวัง หวังออกไปน้อย
พูดภาษาจีนได้หมดทุกคำเลยใช่ไหม
กับแรงได้เป้กับภาษาจีนไม่เลย
สมมุติว่าผู้ชายชาวเมืองจีนมาเจอผู้หญิงสวยๆเขาว่าไงคะ
ไก่จ่อง แต่งจากไก่จ่อง แม่มต้อยกับจ่องมันในตัวมันจะตัดแต่จีน อย่าไปแรงนะ เพราะนั้นน้องไม่ใจผีนะพี่ต้องคนนี้สามารถจะดูแลเธอได้
จ้า
ครับมีอะไรน้องเปิดมาได้เลยคือผีตัวนี้เป็นผีใจได้เลยใช่ไหมน้อง
ค่ะน้องนับถือพี่ทองเป็นพี่ชายค่ะ
ครับเราก็ต้องไปตีเลย แต่มาจากปีเป็นเพื่อนยังเลยเลยเลยก็รู้กันดีใช่ไหม ไร ดักจังแล้วโยจนร่างรัก
ไม่ดีว่าบ้านแม่ปักเจ้าก้าวไม่ต้องซื้อจ้ำบือเหมือนเปือน อย่ามาบู
มึงอันในโบโลกติดร่างมาโมเปือน ตาลูกได้ดีพอได้โบ บางคนลูกก็ไปอยู่กรุงเทพโบได้ลูกก็อยู่บางแก่อยู่บางรักอยู่บางเก้น
ของกูก็อยู่บางกว้าง แม่ปักหมาบูกูกวนหัวจัก
ลูกติดร่างนี่มึงยืนย่อ
เดี๋ยวมาจำติดกันไอ้กูบอกให้รู้จะไม่เปรตพ่อไม่ใจติด
มึงอย่าลืมถ้าไม่จัวก็ไม่กังร่าง
แล้วไงช่วยเราคุยกวนหัว คนติดร่างไม่ใจติดว่าปลอดจัวจะเบิกไปติดปลอไม่ได้กันลุย โบไม้ตั้งไปติดอยู่กลักกลักไม่ใจจัวได้กันยังโบจัวจะเดินอยู่กันลุยไม่ติดกันยัง ปักตูร่างอันเหลือยกับเหลือยเล็กก็ไม่ออกออกกิมมาตัดก็ตัดไม่ออกแต่ใบพันเหลือยพลูดเดียวออก รู้จักกัน
อันโบเตียวไอ้เพิ่งลุดร่างมาเป็นแล้วนั้น <laughs> แหละเปรต มึงอันใดติดต่อหลากูว่าไม่กี่วันแล้ว บาดหลวกไป
แนวคิดแต่ละคนไม่เหมือนกันก็พอได้รับฟัง
นั่นแหละจนกิดแหละแล้วติดร่างนี่มันดีเพื่อ
มันไม่ดีเพื่อไม่ดีก็เข้าประโยชน์กันเจอ กูตามเลย
การที่ติดร่างนี่มันมาดีไม่กูตื้อว่าตาลูกเป็นนายพอได้ย่อ
โมเป็นนายก็อย่าเอิดกันไม่เคยเบลอมันจะจับเคยไหม
คนเราต้องทำความดี สร้างคุณงามความดีอยู่ในศาสนา ข้าววัดข้าวว่าหรือไม่กบวช
ชีวิตประชาชนในเมืองเรานี่ถ้าว่าดีกันเป็นเลยนายสร้างไว้จับเคยกันไหมจุน กูตามแลกันเด็กไม่เต็งกันมั่งหม้อรักษาเคย ไม่ตายกันจ้ากับปลากันได้อด ไม่ปักอืดวัดปลากริมก็อด นี่ กันดีกันชาติตื้อแต่สิ้นกันแม็ดบวชกันแม็ดแล้วกันยืนบาตรกันจนกันตุกเจ้าแล้วก็เคยใช้บาตรบวชกันแม็ดแล้ว โอ้ยตามึงแหละตี คนดีที่ปลาตีเตลียวเนี่ยก็ไอ้ปูนนะคุยเจียงหัวอยู่
แก่งหนักหน้าเลยไปน้อยป่าปลาตลอด
อ๋อนี่ยังอาวุธกู ป่าปลากูแค้นได้กูเห็นมึงไปน้อยกูเห็นแคว้นปลาเป็นพวงพวงแคว้นไปตำเร่อปลา
ไว้กลุ่มกล้องกูแหละ
ไอ้กิมกลางกูเห็นผมมึงจะได้ตายกูปลัดน้ำปลาในต้วงอะไรจุ่ม แคว้นไปพวงได้ไว้ตืบ ปลัดปลอมเนี่ยเมาเจ้าคนปอกูไม่แคว้นเรื่อยลอย พอไอ้ปูนเอาแคว้นปลากูปลัดน้ำใต้ก็ไปก้องกับก้อนไม้ใต้ห้องปน
แหลมแรงเปรต เดี๋ยวป้าปลาไปมึงป้าไปดีไอ้เลยแคว้นปลาพอได้กันปี้แคว้นปลาพอได้ช่วยเลือกลุ่มกล้อง ไอ้นี่มึงป้าปลาไปมันดีเพื่อ
ไม่รู้กูว่าพอปลาอ่อนพอได้เจียงกินกู มึงป่าปลาไปทำไมเนอะ ไว้แควกเนื้อเปล่าได้ กูตามเล่น
เล่งเปรตเปรตคนก็นับตื้อปลากันไปไอ้โบ มีปลาดีมึงมีปลา